แต่ว่าข่อยแหงแวะหันข่อยเลยนะบ่แม่นข่อยแวะข่อยเลย
โอ้ โอ้ โอ้ก็ว่านี่ยายเพชรสลาข่อยต้น
มามาหยับเข้ามาหยับเข้ามา
เอาหน้าวัด
หยับมาหยับมา
เราเรารุ่นข่อยนั่นน่ะวัดเยเพชรสลานั่นเนาะ
เพชรลาใด
ปีเดียวอะ
ถ้ารุ่นน้องนาวัดปีนึง
ป๊าดปานนั้นสิ
พ่อ ไม่อันนี้รู้สึกจังเลย
อืมต้องเอาใจดอกลูก
ไม่อันนี้ เออไม่ต้องเลย
สร้างมันงาน
มาปางมากินแม่ลูก
เป็นน้องนาวัดปีนึงสิ
กินบ่กินน้ำปลาบ่
อ้าว
ไม่งั้นจะไปกินก่อนเลย
ซิมเบิ่ง
อืม
แซ่บดิ
จ้า
มื้อนี้มีอัน ตำมั่ว
อืม
ใส่ ขนมเส้นใส่ผักอัน อิหยังก่อยอ้วน
ว่าสิ
ผัก
ผักกัน
หาใบ
กั้นจอง
จอง
หนาดใบเป่ามาให้กันกับบ่ได้ฮอดจะเที่ยครอบพากันเร่งทาสีให้หลาน
เลี้ยวตัวตีรัน
แล้ววันที่แปดนี่ก็สิย้ายเขาในครัว
ออกมามานะที่ยังกินผุบ่ได้ละ
คือแม่นบักพริกคือแม่นกุ้ง คือแม่นไปนำกัน
แต่ว่าตำมีไหมนี่เป็นตาซื้อมันกินอยู่ดิ มันเป็นอนามัยจัดวะ มันสะอาดอีไหมอ่ะ
อืม อืม
อีดอกไม้นี่แห้งคัก
แม่นอยู่
ปุ่นมันเอาซอกมากาดเตียงกาดหยังให้ย่านมดขึ้นหลานมาหวาน
อืม โอ้โห
เผ็ดอยู่
เผ็ดบ่
อืม คำนี้แหละมันก็จืนอืม
เอาแม่
สิ
แซ่บอยู่
ชิมเบิ่ง
มีเทิงอันหมกหอย
อืม
มีเทิงอัน
ปูเค็ม
ปู ดองปู อิหยังก่อนขาวๆน่ะ
จับ
หมูยอ
อืมหมูยอ เนี่ยมักใส่ตำบักกันจองเหรอมันแซ่บ
อืม
ผู้ใดหูจักว่าขอขางลูกได้ย่าหยำแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
อืม
ข่อยมักมักเนาะ
มักอะคาลัมไปก่อน
ที่ เป็นแต่กินของมันอยู่ มันได้มาแล้วมันก็เฮ็ดสุกดิเนี่ย
อืม กินข้าวกับน้ำแข็ง
มันเฮ็ดสุกตัวพี่นาง มันได้มาแล้วมันเอาไปหนึ่งก่อนดิ
อืม เวลามันค่อยสะอาด
ไม่ก็เค็มตืมกันอีกเป็น
แต่ว่าน้ำ
อืม
น้ำเรานัวๆเด้
อืม
น้ำตำบักหุ่ง หมู่เจ้ากินหลายๆข้อยกินเผ็ดบ่ได้
เอา
หมู่เจ้าซวยเลย
ไปก็คือกันตัว
เอ้า คือ คือใส่หมึกใส่บักพริกกันน่ะ
เจ้าเจ้ากินเผ็ดบ่ได้ติ
บ่
ข่อยว่ากินจางบ่ได้ แม่นบ่
<laughs>
ข่อยบ่บอกดอกข่อยกินได้หมดซุรสอยู่
แม่นไปกินข้าวแม่นไปกินข้าวกับอั่นแกงปีใส่แกงหัวปีใส่ปลา
เราเป็นคนกลางเนาะ เพิ่นบ่กินข้าวแล้วจ้ะ
เพิ่นไปกินอยู่ท่านของเพิ่นน่ะ
อืม นี่ลูกอ่อน
แกงปีใส่ปลาคือให้ไว้ใจเช้าๆพอดีเย่ไปเอาผัดขิงมาให้ก็เลยกินผัดขิงมื้อเช้า
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นสิไปกินแกงปีใส่ปลาดิ
อืม ยังน้ำนมเนาะ
อืม
เอาอุ้ย สวัสดีท่านผู้ชมนะ
บ่ได้สวัสดีนะพี่น้องลืมข้าวไหม
ผมคือบ่ว่า เขาคือเป็นอันอ้อมแอมอ้อมแอมสวัสดีว่าเจ้าที่ล่ะ
ส สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับผม
สุผู้สุคนจ้า
ลืมข้าวหอดว่าตากล่องตั้งกล่องแล้ว
อืม
มีมีเพิ่นแอบลอยไทยเฮา ไม่ได้พี่น้องเด้อมากินตำมั่วจ้า ตำมั่วกับน้ำแข็งกูดกาด ไอ้วันสมัยตะกี้เพิ่นกูดกาดเด้
อืม
เพิ่นสิเอาน้ำแข็งกัน
น้ำแข็งมือซะ
เอามือเนาะ
เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็ง
อืม
ใส่จนว่ากัก
น้ำแข็งใจเห็นไหม
ย่อยออกพี่เหรอ
เออ
แซ่บเลยเลย
ก็แซ่บตัว
อืมแซ่บตัว ใส่น้ำมันให้ลูกบ่อยเนาะ
เอาใส่เอาใส่โจก เอาใส่โจกมันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมดิ
อืม
อืม
เอาใส่โจกคุ้ยมันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
อืม
โจกของทุกคนเอื้อนโจกคุ้ยเนาะมันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมน้องมัน
อืม เออ
โจกกันนั่นนะโจกสวย
เอาแล้วเอามือต้อมสิเตะ
โจกสวย
ย้ำที่ปั้นเอามือต้อมต้อมต้อมสิเตะ
มันก็เขาก็โกยใส่ใส่โจกสวยนั่นแหละ
เออ
เอามือตบลง
อืม
น้ำแข็งก็จับกันเป็นก้อนเอาไม้แดกลงปั๊บ
เออ
ดึงบล็อกออกมา เอาอัน น้ำสละนี่แหละ
อืม
สีนั่นสีนี่ใส่เฝ้ากินนี่ยันมันหลุดออกจากโคย
อืม เออ เห็นเลย
โอ้ย
ข่อยมากมากจ้ะข่อยว่ามันแซ่บ
ห้าสิบตังค์บาทสอง
แก้วละแก้วละบาทแก้วละห้าสิบตังค์ด้วยจ้ะ
บาทสอง
อืม
พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่สมบูรณ์บ้านเนี่ย พี่ไอ้หลวงพ่อพวน
อืม
บ้าน อันเจ้าหูจักบ่พ่อบักเอ็ดบักโอนนี่ไหม พ่อใหญ่สมบูรณ์ไหม เอาเมียเราซื้อสมบูรณ์
คำใหญ่ๆ
เมียเราซื้อสมบูรณ์กับผัวเราซื้อ
ของก็ดีอะ
เนาะ
เมียเราซื้อสมบูรณ์กับผัวเราซื้อสมบูรณ์ปะ
อันนี้มันมันหยังเลยกินบ่ได้คำใหญ่ไปผ่าแขวออก อันนี้บ่กินเผ็ดอันนี้บ่กินเค็ม
ข้อยกินข้อยกินเค็มบ่อย
อืม
ข้อยกินจางบ่ได้
โอ้บ่กินยาง
ข้อยกินจาง กินเค็ม
เจ้าคือบ่เอาถุงออกนะพี่เจ้ายานมันฮ้อนติ
อิหยัง
ไอ้กูดกาดเจ้านั่นน่ะ
มันสิเหี่ยไปทั่วทิศทั่วแดน
เจ้าก็เปิดเผยท่านผู้ชมเบิ่งนำแหน่นั่นน่ะ
เนี่ย
อืม
ภูเขาไฟ
อืม
ไม่จกกินได้ใส่กลาง
นั่นน่ะไอ้โจกหัวกด้วยนั่นน่ะ
ก็ปั้น ไปปั้นทั้งนองมันไว้เนาะ
อืม
ภูเขาไฟเนาะ
พี่น้องเป็นแทบแทบเบิ่งพุ่นน่ะผมไปแล้วกับกองนั่นไอ้อ้วน
อากาศอากาศแห้งโอนอากาศร้อนกับความเย็นมันก็คือกันดีแต่แม่นบ่มูจะว่า
อากาศเหี่ยนเป็นยังไงก็
อืมมีแต่อากาศร้อนนี่นะ
มื้อนี้เฮาเป็นหยังก็ได้มันร่วมตัวกันว่าติมันอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อน
ร้อนร้อนบ่อยากเฮ็ดหยังก็เลย
อาศัยโฮมลำไยดีคักเลย
พากันมานั่งไปห่มลำไย อันมากินน้ำแข็งใส
อืม
กับตำบักหุ่ง
เห็น เห็นหมองงอนเรา
ผูกห่มควาย
ผู้นั้นก็ผู้นั้นก็
แล้ว
งามด้วยเด้อน้อง
น้องฟังไปปิดไปปิดน้ำจังหวัดจะไปนี่นี่
ปัง
อยู่องค์นี่ลูก พ่อเปิดไว้ให้หนูละเรียน นี่ตั้งแต่ผลประโยชน์ของหนูทั้งนั้น
อืม
พ่อพอได้เรียนน้ำหนู
เพิ่นเตรียมสาน้ำไว้ให้ลูกสาวพุ่นน่ะ
พันลิตรผมด้วย
บ้านไอ้อ้วน หือ
สี่พันลิตรผมต้องอยู่ในหัน
อืม
ปันกันผู้ละลิตรกับสิเปียกปันใด
อันอ่างส่วนตัวนี่ซื้อหลายปานใดก็อ่างส่วนตัว
บ่ได้ซื้อ
เพิ่นซื้อให้
อืม
พัดลมพัดเล็มหมู่นี่บ่เคยได้ซื้อ
อืม
มีแต่น้าซื้อให้หมด เอามาประเคนให้ฮอดหม้อง
อืม
จักสิว่าความใดบ่มีความสิว่า
แม่อีน้องโอ้น้องแม่อีน้องแท้
คือหยัง
ฮะ
คือหยังครับ
พี่หญิง
บ่แม่นผู้หญิงอันน้าแหมน้องสาวแม่
โอ้น้องสาวแม่
แต่ว่าเขาเกิดไล่เลี่ยกัน
อืม อย่าไปใกล้แล้วเนี่ย
อืมข้อยสิยกหา
เกิดไล่เลี่ยกัน
มึงเจ้ากินเนี่ยข่อยคำยังไงดู ข่อยเผ็ด
เขา
มันบ่มันบ่เผ็ด
จัก
ข่อยก็บอกนาง
ปานใดแต่ว่า
เขา
ว่า
มันหั้น
ข่อยก็มาตั้งว่าโดนหนึ่งแล้วแล้วเปียงก็เป็นจังซี่
ข่อยบ่กินบักพริกเลยเนาะ ข่อยก็บอกนางว่าอย่า
ผู้เจ้าจะรู้จักบ่ว่าเขามันเปียงค่อยเป็นจังซี่
มันเป็นหยัง
เขาคนโตค้ำ <laughs> จะเข้าใจเด้อ
เด้
เออเขาคนโตค้ำเนี่ยดันเอาดิเนี่ย
เออ
เสียดายคุณเขาคุณน้ำ
มันเลยเป็นนั่น
ก็หอมอยู่บ่ได้อาบดอก
เออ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 
เชื่อบ่ แม่ไปกินข้าว เขาฝนตกหำ
อืม
ของพี่นางอุ้ยก็สิใครคนนี้อยู่ดอกฝนบ่หำ
อืม
ของ
หำอยู่แต่บ่เปียก
อืมของผู้ขามันนั่นนั่น
ของข่อยบ่ห้ำ
ลูกปิดแล้วติคุณหัว
ขึ้นเล่าเมื่อได้มื้อนั้นล่ะฝนตกมื้อนั้นเลย
ค่อยปิดน้ำแล้วแม่นบ่จ้ะจ้ะจ้ะ
วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนยังจื่อเลยอยู่เมื่อเขาขึ้นเล่า
อืม
เอาเขาขึ้นปุ๊บ
อืม
ตอนเช้าตอนบ่ายฝนตก
อืม
ตกแห้งแห้ง
เฮามื้อใดก็มื้อวันที่ยี่สิบสามเหมือนกันบ่แม่นหรือ
อืม นี่ยี่ยี่สิบสามมื้อเดียวกันนั่นล่ะ
นี่ตัวรถอีแตนตุกตี
เออ
มันก็ตกมื้อเดียวกันนั่นแหละ
บ่แต่ว่าเฮาสีแล้วแล้วฝนหำลงมาได้เอาผ้าใบปิดสอบเขาเนาะ
อืม
อืม พี่แหลม
ซั่วฝนเซา
พี่แหลมมาเขาขึ้นเราพอดี
น้ำเต็มก้นกระสอบอยู่
เห็นแต่อุ้ยเห็นโพสต์ลงเฟซมื้อนั้น โอ้เฮียเฮียเฮีย
ภายในอัวก็มีแตดอีกดิแตดอัว
ฮะ อิหยังเกาะ
ภายในอัวก็มีแตดอีกแตดอัว
โอ้ยเนาะ
อืม บ่บ่แม่นคำหยาบคือคำที่สุภาพ
<laughs>
อืม
เห็นบ่
บอกหลานเนาะ
เห็นภาพบ่
เห็น
เห็น
มาพี่ร้านของมันนอนอยู่ จังหวัดอังนำ
ไอ้บ้านก็หัวเดี๋ยวได้ยินที่แรกได้ยินพ่อโอดเอิ้น
เออ
มันบ่แม่นคำที่มันบ่แม่นคำมันบ่แม่นคำหยาบ
เออ โอ้พ่อไว้หั่นละ
เสียงดังบ่นะ
บ่บ่บ่หยาบ
หึ
ตกเมื่อกี้ไหม
อ้าเบิ่งเส้นเบิ่งเส้นพุ่น
บ่อันนี้มันตก
เสียบดีบ่
หึ
เสียงดวงเหรอ
มันบ่แม่นคำหยาบ คำว่าอัว ถ้าบ่มีแตดอัวเนี่ยก็อัวอัวดอนออก มีริมคัดอีกเด้
อืม
อืม โบราณเพิ่นเอิ้น เฮาก็ เสียนำโบราณน่ะ
เจ้าคือจำเป็นตาแซ่บ
ก็ก็จำไปจั่งซั้นน่ะมัน
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งแบบพุ่น
ข้อยกิน
เออ
ข้อยกินจางบ่ได้ข้อยเลยจ้ำ
มันก็จะได้น้ำจ้ะ อืมเนาะมันจ้ำมัน
อืม
ผู้คนมักจ้ำ
อืม
ข่อยมักหยิบเด้อ
อืมหยิบเลย
ข่อยบ่ถนัดซ้อนดอก
ข่อยบ่ได้แพง
เอาเลย
ข่อยเผ็ด
มันอยู่หยิบแล้วก็ใส่อันนี้ ครับ
เงยหน้าขึ้นฟ้าบัด
อืม
พุ่น
หย่อนลงใส่
ขูหยอดใส่ถุงตาก่อนเนาะ
ไฟตาบ่
<laughs> น่าขึ้นว่าย้อนลงหูดัง
อืม
หยอดถุงตาก่อน
ลูกชายพญาวันก็นอนดีค่ะ
ไม่บ่อ้อยหรอก
มันยินเสียงจ้าจ้าตมา
จะมาอยู่บ้านรอบเดึกแห่งเที่ยวบ่เดี๋ยวนี้
ให้อืมเราก็ให้
อืม
หมอลำตานาฝากขาดยังวะ
เอา ว่าเสียวไว้เชื้อไฟบัดว่าลูกชายพญาวันเลยบ่ได้เชื้อไฟตัวนี้
อืม นี่วะ
ว่าสิว่าเอาไว้เธอเชื้อไฟช่วงท้ายทริป
อืม หมอลำตานาฝากขาดด้วย
จ้ะ
อืม
เอ้ามันก็มีแห้งเนาะมันร้อนๆเนาะ กินเย็นๆ
มีแหงอยู่
กินซุมื้อซุมื้อตั้งแต่ทาสีซอยหลาน
อืม ก็กินนั่นเนาะ
โทรสั่งให้เขามาส่ง
อืม กินมันก็แซ่บอยู่อ่ะ
อืม
ก็กินไปนั่นหยังก็แซ่บก็กินไปนั่น
ทำแซ่บอยู่
มันตำแซ่บอยู่หนังใหม่น่ะ
อืม
อยู่หันว่าแต่เที่ยงโทรสั่งโลด เด็กน้อยอยู่หัน
ท่านยีไม่ไปเอาน้องใหม่ไปขายอบต อีไม่ รู้สึกว่ารู้สึกว่า มึงเกี่ยวไปเลยคุยไปขายอบต ปลาข้อน้อยปลาข้อใหญ่
เออ
นี่เราไปขายวันนะ
งานหมู่ข่อย หลายหลาย
อืม
วันที่เก้าที่สิบก็สิได้ยากในหมู่บ้าน
งั้นอย่างให้มัน
งานบวช
เพื่อ
โทรศัพท์เจ้า
เอาไปเบิดเลยจ้ะ
อุ้ยขวม
เออ โอ้ย
น้ำหวานนี่กินได้มื้อมื้อ
ใส่บังดู เป็นคนละครึ่ง
เอาคือเหมือดไว้แท้
เอา ให้วัน
ฮะ
หลับตาบาดเดียว
เพื่อ
เปลี่ยนไปครึ่งหนึ่ง
อืม
เจ้าละหลับตาเด้อ
ผู้ขาได้เวลาเที่ยงนะผู้ขาก็กินตัว
เจ้าหลับตาบาดเดียวตุ๊กค่อยฟาดเรียบเนาะกับไปอุ้ย เดี๋ยวแบ่งก่อน
ไปกินอยู่แม่เอากินมันเสียดายมัน
เออกินดอก
ฮะ
มันถือไฟยากคอย
เตี้ย
อีหยัง
เออสิกินดอกเอาไว้นั่นล่ะ
น้ำชากาแฟเนี่ยมันบ่ถือไฟยากคอย้
โอ
ไปสิกินดอกเอาไว้นั่น
ขนมเนี่ยถืออยู่ไปมักนมตัว
ขอจกอันนี้ก่อน
นมคือพลังรู้ไหมเธอจ๊ะ
อืม
เดี๋ยว
นมคือยาบำรุง
อันนี้นมเย็นนมเย็น
กำลัง
ไอ้หวันแล้วว่านมเย็น
แม้ใครได้ดื่มสุขสมใจจังหุ่นเนี่ยว่าจะเป็นเด็กน้อยลองดีดีดิพี่เหลี่ยมได้นมถุงนะ
อืม
เอา นมเย็น
มันก็มันก็เขาแม่มันก็เขากินนมเนาะ
เป็นยัง
เขาโรงเรียนก็บ่ได้กินนมเนาะ
พอได้กินน้ำมานานนมถั่วเหลืองมันนะ
บ่เด็กๆก็บ่ได้เขา
ข้อยได้กินนมถุงอยู่
ข่อยก็บ่ได้เข้ากันปอเด็กๆอ่ะ
ข้อยได้เข้าปอเด็กเล็กอยู่หุ่นข้อย
ข่อยบ่มีสมัยข่อยบ่มีปอเด็กเล็กดอก
ได้
มีแต่ปอหนึ่งโลด
ถุงยามกับสมุดสองหัว
อืม
เขียนหนังสือก็บ่เป็น
<laughs>
ครูทวีมาจับมือข่อยเขียนหนังสือป
ข่อย
หนึ่ง
ข่อยเข้าปหนึ่งเพลงนั้นดัง
ซึ่ง
นกแลก็คือนกแก้วนะข่อยเข้าปหนึ่งเนาะ
อืม เจ้าเกิดก้อนข่อยโดนเนาะ
<laughs> เสียงเจี้ยวเจี้ยวเป็นยังใดจาน
อืม
กำลังดังข่อยอยู่ปหนึ่ง
อืม
กินไรกับซักใช่ปะ
เขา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 
เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ ตำบักบักฮุ่งหยังคือแซ่บกระดอกกระเดียแต่จ้ำน้ำซื้อก็แซ่บแหม
ตำพวกเล็ก
อืม
ตำมั่ว ตำมั่วเจ๊ไหมจ้ะ มันบอก
อืม
อืม
มื้อนี้ก็มื้ออย่างไรเด้อพี่น้องเด้อจ้ากินข้าวซุ้มกัน
บอกหลายบ่ได้
มันฮ้อน
ก็จะว่า เพราะว่าเรื่องเพลงเขาจำว่าอะไร
อืม
เขาจำได้ขึ้นใจคือบทที่หนึ่งมานีมานะ
เออ <laughs> มานี่กับชู้ใจ
มานีมานะ ปิติวิระชูใจ
อืม วีละอืมกับตาแก่
เจ้าแก่
อืมตาแก่คืออะไร
มาด้วย
เออ
เจ้าแก่
ของข่อยของข่อยเขาลุ้นเจ้าอยู่หาสี่ปี
เจ้าแก่
อืม
สี่ปีเนาะข่อยลุ้นเจ้าเนาะ
อืมอืมอืม
บัดนี้ เขายกเลิกพอดีข่อยก็ได้มาเรียนแก้วกับกะ
เอออืม
ของเขาเนี่ยบรรพบุรุษ
อืม
ของเขาสมัยมานีมานะ
อจทอักษรเจริญทัศน์
ของที่อันนั้นเด้
นกกางเขน
นกกางเขน
อันนี้ยุคแปดศูนย์อันนี้ยุคเก้าศูนย์
หลักสูตรสองพันห้าร้อยยี่สิบหลักสูตร
อันนี้ยุคร้อย
บ่อันนี้อันนี้ก็อยู่ในเก้าศูนย์อยู่แต่ว่าเขาเริ่มเริ่มใหม่
สองพันห้า หลักสูตรสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตัวเขา
หึ
เขาเรียนหลักสูตรพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
แมน
อจท
อืม
อักษรเจริญทัศน์เป็นผู้เฮ็ดหนังสือ
อยู่ในยุคเก้าศูนย์อยู่แต่เขาหัวตะยกเลิกพอดีก็เลยได้แก้วกล้ามาเลย
อืม ก็ก็ชื่อได้ขึ้นใจ
ได้สุมาลีแล้วสิบา ลูกๆจะไม่ได้เรียนมานีมานะแล้วนะจะ
อืม
จะเป็นก้ากับแก้วจ้ะเย่ผุนน่ะเนาะ
ได้เห็น หนังสือน้ำเขาอีไม้นี่ละ
อืม
หาหาแล้วหนาก็บ่เห็น ดอกไม้รักมืดผมจะเปิดไปนะ หาแล้วหนา อืม มืดก็มืดเพราะยี่ดวนเพราะยี่ดวนน่ะนะ
ให้วันเจ้าคือเบิ่นแฟนคลับเจ้ากินไอติมน้ำเนี่ย
ที่มาเด้อครับผม
กินเอากินเอา
กินอหย่าง
กิน
ทั้งชามะนาวทั้งน้ำเย็น
อืม อืม
ผู้ขาค้าเป็ด
กินนั่นแก้เผ็ดน่ะเนาะ
อืม
อืม
เผ็ดอยู่หมูแซ่บ
แซ่บอยู่มันหอมปลาร้า
มันยังยำบ่แหละเต็มร้อย
หอมปลาร้ากับอัน ปูใส่กันเนาะ
อืม กินไปนั่นนั่นแหละ
โอ้ยไม่เด็ด
ปกติข่อยที่บ่เป็นคนกินน้ำแข็งเด้
จริง
อืมแล้วข่อยบ่กินน้ำ ข่อยสั่งมาให้พวกเจ้ากับอีน้องมาปางหั่นเด้
อืม
น้องปางมันบ่กิน สิเป็นคนบ่กินน้ำแข็ง
ก็แล้ว เอาก็เป็นแม่จี
อืม
อืม
เป็นไม่ดี <laughs> จนว่าเปลี่ยนจางปาง
เรียบร้อยพี่พี
เป็นพิธีพ่อใหญ่อ้วนเปลี่ยนจางปาง อุ้ยว่าคลิปนี้จบเท่านี้บ่
จบสำนี้ล่ะพี่น้องบ่มีหยังบ่หลายแม่
อยากอายพี่น้องไหม อยากอายพี่น้องไหมกินอย่างเดียว
ขาจะกินแม่มันร้อนบ่แม่นหยังดอก
เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้า
จ้า
ไปพ้อกันคลิปหน้าสิพานอนอู <laughs> สิพาซ้ำใบ
ถือว่าหนาวอะจิ
<laughs> เอามื้อนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
ครับ
ห้อมมอห้อมมอแล้วห้อมฮอแล้ว อืมความสุขจะมีกับพี่กับน้องสู้ทุกคนได้จ้าพากันเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อ
ครับ
ห้ามแซงกันเด้อพี่น้องรถมันติด
จ้าเล่นสงกรานต์ก็ให้เล่นม่วนๆซื่นๆ
ผู้ใดอยากม่วนมาบ้านน้องตุนเด้อพี่น้องวันที่สิบ
ผู้ใดอยากม่วนมาบ้านในวันเด้อ
ครับผม
บ้านน้องอุ้ยแห่รถแห่เด้อวันที่สิบพี่น้องจ๋ามารถตอนบ่าย
บุญหยังพี่นางบุญหยัง
บุญบวช
อืม
อืม
ตอนบ่ายสิแห่ดนตรีสด
อืม
รถแห่สีขาวหมู่เฮานี่แหละ
อืม
ตอนกลางคืนก็สิเป็นดนตรีสด หมอลำรถแห่
อืมอืมอืม
ตื่นเช้ามา
อืม
ข่อยสิพาเจ้าไปมันจ๋าเด้อ
อืมอืม
อืม
บ่ายมาข่อยสิพาเจ้าขึ้นมาอยู่วัดโพบ้านเฮาอีก
อืม อืม
บ้านทุกข่อย ลำวงชาวบ้านเด้อว้าสุดกระโปรงแดงงามก็ยังนะสุดลำวงย้อนยุคแหมม่วน
มองดิ
ผู้ใหญ่
มาตัดเอาน้ำน่องเดียนนี่แหละ
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ซื้อ
พยาบาลไหมเราสิพาเฮ็ดลำวงชาวบ้าน
แล้ว แล้วซื้อว่าหยัง
เอาข่อยก็จื้อซื้อแล้วบ่ได้เราเป็นพยาบาลหนุ่ม
อืม อืมเออเราส่งไฟแรงอยู่
ให้ไปน้ำได้บ่จ้าเนี่ย
อืม มาแม่
ขามขามตำบลเลยวะ
ได้
<laughs> พี่น้องอยากมาเต้นน้ำกันกับมาเด้อจ้าบ้านนาชุมแสง
วันนี้เท่าไหร่จ้า
อยู่วัดศรีสะอาด จาก <laughs> เราสิมาแจ้งตะเลียงไข่ไม่ดอก เอาพี่น้องความสุขสบายอย่างนี้แก่พี่กับน้องสุผู้สุขกันได้จ้าเมื่อนี้กะสบายดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>